ที่วัดสัตหีบ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า นำรถพระราชทานตรวจเชื้อชีวนิรภัยตรวจเชิงรุกในสัตหีบ หลังจากมีประชาชนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงสุดถึง สี่สิบห้า คนภายใน สาม วัน โดยมีนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบ นายณรงค์บุญบรรเจิดศรีนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน จากสถานการณ์ดังกล่าว สัตหีบมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะ จึงต้องมีการตรวจแบบเชิงรุกค่ะ ในการตรวจโควิด สิบเก้า วันนี้จำนวน ห้าร้อย คนมีประชาชนทั่วไปทั้งพ่อค้าแม่ค้า พระสงฆ์รวมถึงลูกจ้างแรงงานต่างด้าว อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงขอความร่วมมือประชาชนค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ซึ่งหน้ากากอนามัยนั้นจะช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ที่สวมนั้นแพร่กระจายไวรัสไปยังผู้อื่น หน้ากากอนามัยเพียงอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันได้ จึงต้องรักษาระยะห่างด้วย รวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำจากสาธารณสุขเพื่อลดความเสี่ยงต่อไปค่ะ
ตรงนี้ปิดเลยตรงนี้ปิดไม่ให้เข้า คนมีบัตรคิวอยู่ข้างนอกคนมีบัตรคิวแล้วอยู่ข้างนอก หนึ่งหนึ่ง คนมีบัตรคิว
อ่าหนึ่งหนึ่งเก้ามีไหมครับ
คนมีบัตรคิวแล้วไม่เดี๋ยวรอด้วย ออกไปรอข้างนอกนะฝั่งที่ ตรงเนี้ยจะปิดไว้ก่อนแต่ใครเข้ามาแล้วก็อยู่ข้างในไป
หนึ่งร้อย
คุณลุง เอาไหมอยู่ในชุมชนออกจากนอกบ้านก็ต้องใส่แมสทุกคน เอารอห่างๆห่างกัน ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง ตามมาตรการที่สาธารณสุขบอก
หนึ่งสามศูนย์ครับ
เดินเข้ามานั่ง แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะแซงคิวกันเรียกตามคิวอยู่แล้วนะ เวลาออกมาข้างนอกบ้านให้สวมแมสตลอดเลย ถ้านั่ง นั่ง คนที่นั่งอยู่แล้วไม่ต้องขยับเข้า
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามครับหนึ่งสี่สาม